สวัสดีครับทุกคน ผมอาเดียวครับ พิการกายยังมีใจสู้ชีวิตต่อไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิควาฬ ชาแนลครับ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
รายละเอียดของพระไตรปิฎกคัมภีร์ต่างๆ พระวินัยปิฎก มี5คัมภีร์ คือ1มหาวิภังค์คือศีล227 ข้อสำหรับภิกษุที่มีในพระปาติโมกข์2ภิกขุณีวิภังค์คือศีล311 ข้อสำหรับภิกษุณีที่มีในภิกขุณีปาติโมกข์3มหาวรรคเป็นศีลนอกพระปาติโมกข์ที่มีเนื้อความยาวๆ เช่น เรื่องวิธีการอุปสมบท เรื่องน้ำปานะที่ทรงอนุญาต เรื่องข้อปฏิบัติเกี่ยวกับจีวรเป็นต้น4จุลวรรคเป็นศีลนอกพระปาติโมกข์ที่มีเนื้อความสั้นๆ เช่น เรื่องการเข้าปริวาส การระงับอธิกรณ์ เรื่องเสนาสนะเป็นต้น 5ปริวารเป็นการวิเคราะห์สังเคราะห์พระวินัย เช่น พระวินัยที่เกิดที่เมืองไหนมีกี่ข้อ พระวินัยเกี่ยวกับเรื่องอะไรมีกี่ข้อเป็นต้นพระสุตตันตปิฎกหรือพระสูตร มี5คัมภีร์ คือ1ทีฆนิกาย เป็นพระสูตรที่มีเนื้อหายาว ทีฆแปลว่ายาว เช่นเรื่องการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า มหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่แสดงการเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างละเอียดที่สุด เรื่องพระเจ้าจักรพรรดิเป็นต้น อ่านเพลินและดื่มด่ำในบรรยากาศเหมือนได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเลยครับ2มัชฌิมนิกาย เป็นพระสูตรที่มีเนื้อหาความยาวปานกลาง เช่นข้อปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลส ธรรมของสัตบุรุษและธรรมของอสัตบุรุษที่คนขอสูตรที่พระสารีบุตรบรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นต้น3สังยุตตนิกาย เป็นพระสูตรที่รวมเนื้อหาไว้เป็นหมวดตามสิ่งที่เกี่ยวข้องเช่น เทวดาสังยุตจะรวมเรื่องที่พระพุทธเจ้าตอบปัญหาเทวดา โกศลสังยุตรวมเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าปเสนทิโกศล ขันธสังยุตรวมเรื่องเกี่ยวกับขันธ์ห้าโพชชังคสังยุตรวมเรื่องเกี่ยวกับโพชฌงค์ธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ เป็นต้น เป็นการอ่านธรรมะแต่ละอย่างเช่นเรื่องขันธ์ห้าในหลายแง่มุมหลายสูตรในหมวดเดียวกัน ทำให้เข้าใจเรื่องนั้นอย่างแตกฉานเลยครับ4อังคุตตรนิกาย เป็นพระสูตรที่รวมหมวดไว้ตามจำนวนองค์ประกอบ เช่น จตุกกนิบาตหมวด4ก็จะเป็นพระสูตรพวกความเพียร4ประการอคติ ความลำเอียง4ประการวิปลาส4สังคหวัตถุ4เป็นต้น5ขุททกนิกาย เป็นพระสูตรที่มีเนื้อความสั้น เช่น มงคลสูตร คาถาธรรมบท ชาดกเปรตวัตถุรวมเรื่องเปรต วิมานวัตถุรวมเรื่องวิมานและบุญที่ทำให้ได้วิมานของเทวดานางฟ้า อบทานรวมเรื่องอดีตชาติของพระพุทธเจ้า และพระสาวกที่สำคัญ เป็นต้นพระอภิธรรมปิฎก มี7คัมภีร์ คือ1ธรรมสังคณี เป็นคัมภีร์ที่อธิบายรายละเอียดของสภาวธรรมต่างๆ ซึ่งนับว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากของการศึกษาธรรมให้เข้าใจลึกซึ้งและถูกต้องเช่น ลักษณะและองค์ประกอบของจิตแต่ละประเภท เช่น กามาวจรมหากุศลจิตมี8ประเภท อกุศลจิตที่มีความโลภเป็นมูลมี8ประเภท อกุศลจิตที่มีความโกรธเป็นมูลมี2ประเภท อกุศลจิตที่มีความหลงเป็นมูลมี2ประเภท แต่ละประเภทมีลักษณะอย่างไร มีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างเป็นต้น 2 วิภังค์เป็นคัมภีร์ที่จำแนกธรรมเป็นข้อๆแล้วอธิบายรายละเอียดแต่ละข้ออย่างละเอียดมากๆหลายแง่หลายมุม นับว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากของการศึกษาธรรมให้เข้าใจลึกซึ้งและถูกต้องอีกคัมภีร์หนึ่งเช่นขันธวิภังค์ ก็อธิบายเรื่องขันธ์ห้าแต่ละขันธ์อย่างละเอียดเป็นข้อๆอย่างวิจิตรพิสดาร ธรรมะในหมวดอื่นๆก็เช่นเดียวกันครับสามธาตุกถา เป็นคัมภีร์ที่เป็นการนำความรู้เรื่องสภาวธรรมพื้นฐานมาอธิบายให้สลับซับซ้อนขึ้นในแง่ความเข้ากันได้หรือเข้ากันไม่ได้ เป็นพวกเดียวกันหรือคนละพวกของสภาวธรรมในหมวดต่างๆคล้ายกับเรื่องเซต subset union intersection ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งจะทำให้เข้าใจสภาวธรรมต่างๆได้ทะลุปรุโปร่งขึ้นเช่นรูปขันธ์สงเคราะห์เข้าได้กับขันธ์อายตนะ และธาตุเท่าไหร่รูปขันธ์สงเคราะห์เข้าได้กับขันธ์1อายตนะ11และธาตุ11สงเคราะห์เข้าไม่ได้กับขันธ์ อายตนะและธาตุเท่าไหร่สงเคราะห์เข้าไม่ได้กับขันธ์4อายตนะ1และธาตุ7ธรรมยตนะหรือธรรมารมณ์เฉพาะในส่วนที่เป็นรูปธรรมารมณ์หรือธรรมยตนะหรือธรรมธาตุประกอบด้วยเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์รูปที่เห็นไม่ได้และกระทบไม่ได้ ซึ่งนับเนื่องในธรรมยตนะคือรูปที่เกิดขึ้นทางใจหรือรูปละเอียดเช่นสภาวะความเป็นหญิงชายเป็นต้น และธาตุที่ปัจจัยไม่ปรุงแต่งคือนิพพาน ธาตุ11เท่ากับเหมือนอายตนะ11ขันธ์4เท่ากับเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์อายตนะ1เท่ากับมนายตนะใจ ธาตุ7เท่ากับจักขุวิญญาณธาตุโสตวิญญาณธาตุฆานวิญญาณธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุ มโนวิญญาณธาตุ4บุคคลบัญญัติเป็นคัมภีร์ที่จำแนกบุคคลออกเป็นประเภทต่างๆโดยเริ่มตั้งแต่หมวด1หมวด2จนถึงหมวด10ในส่วนแรกจะแสดงอุทเทศคือหัวข้อก่อน แล้วอธิบายรายละเอียดในส่วนนิทเทศซึ่งอยู่ถัดไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหมวด4เช่นบุคคลผู้เป็นธรรมกถึก4จำพวกบุคคลเปรียบเหมือนอสรพิษ4จำพวกหมวด5เช่นภิกษุผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตร5จำพวกภิกษุผู้ถือผ้าไตรจีวรเป็นวัตร5จำพวก5คาถาวัตถุเป็นคัมภีร์ที่รจนาโดยพระโมคคัลลีบุตติสเถระ ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน200 กว่าปีนะครับในสมัยนั้นมีทิฏฐินอกศาสนาเข้ามาปลอมปนในพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก พระโมคคัลลีบุตติสเถระจึงได้รจนาคัมภีร์นี้ขึ้นมาเพื่อโต้แย้งทิฏฐิเหล่านั้น โดยรูปแบบจะเป็นการโต้วาทีกันระหว่างฝ่ายที่มีทิฏฐิแบบเถรวาทกับฝ่ายที่มีทิฏฐิที่ปลอมปนเข้ามาเช่นโต้แย้งกันเรื่องบุคคลเป็นเพียงสมมุติบัญญัติคือไม่มีอยู่จริง เป็นอนัตตาสุญญตาหรือเป็นปรมัตถ์คือเป็นสภาวะที่มีอยู่จริง ไม่ใช่เป็นเพียงรูปกับนามหกยมกเป็นคัมภีร์ที่อธิบายสภาวธรรมเป็นคู่ๆในลักษณะการถามและตอบคำถามเช่นอนุ จักขุนทรีย์ของบุคคลใดกำลังเกิด โสมนัสสินทรีย์ของบุคคลนั้นก็จะเกิดใช่ไหม วิ ปัจฉิมภวิกบุคคลผู้กำลังอุบัติในปัญจโวการภูมิและบุคคลเหล่าใดผู้มีจักขุเกิดได้มีอุเบกขาจากอุบัติแล้วปรินิพพาน บุคคลเหล่านั้นกำลังอุบัติ จักขุนทรีย์ของบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิด แต่โสมนัสสินทรีย์ไม่ใช่จะเกิด บุคคลนอกนี้ผู้มีจักขุเกิดได้กำลังอุบัติ จักขุนทรีย์ของบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดและโสมนัสสินทรีย์ก็จะเกิดเจ็ดปัฏฐาน เป็นคัมภีร์ที่แสดงเรื่องเหตุปัจจัยประเภทต่างๆ อย่างละเอียดที่พระสวดว่าเหตุ คือสภาวธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นเหตุ สภาวธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นอารมณ์ สภาวธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นอธิบดี สภาวธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความติดต่อกันไม่มีระหว่างขั้นนะครับ ซึ่งเป็นธรรมะที่ทำให้เข้าใจเรื่องอนัตตาได้อย่างแจ่มชัด คือทุกสิ่งล้วนเกิดจากเหตุปัจจัย เมื่อมีเหตุให้เกิดก็เกิด เมื่อมีเหตุให้ตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ เมื่อมีเหตุให้ดับก็ดับไป เมื่อไม่มีเหตุให้เกิดก็ไม่เกิด ทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามกระแสของเหตุปัจจัย ไม่มีอำนาจเฉพาะตนที่จะบังคับให้สิ่งใดเป็นไปตามที่ใครปรารถนาได้ ทำได้ก็แค่เพียงสร้างเหตุปัจจัยเท่านั้น ซึ่งก็เป็นเพียงเหตุปัจจัยส่วนน้อยในกระแสของเหตุปัจจัยที่ส่งผลอยู่ ดังนั้นตราบใดที่ยังมีการเกิดอยู่จึงไม่มีใครที่พ้นจากทุกข์ไปได้ เพราะความไม่เที่ยงความทุกข์ความเป็นอนัตตาเป็นกระแสปัจจัยหลักของวัฏสงสาร
คุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ